สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะครับ ตอนนี้พระมาแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเรามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ของแต่ละวันวันนี้ก็มี FC ของคุณตุ้มตามนะครับ FC ของคุณตุ้มตามเนี่ยคุณวันเพ็ญนะครับ ต้องการใส่บุญร่วมบาตรกับพวกเราชาวยูทูบเบอร์นะแล้วก็ นำ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับนำปัจจัยต่างๆมา ให้พวกเราชาวยูทูบเบอร์ได้มีโอกาสทำบุญนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านก็ได้มา มีส่วนในบุญกุศลอันนี้ด้วยนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับพี่เขานะครับ ตอนนี้พระท่านก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรอตรงนั้นนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่บาตรหน้าบ้านเสร็จแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ยูทูบเบอร์นะครับที่เป็นสะพานบุญ ให้กับ FC เนาะ ทั้งหมด 7 คนนะครับที่ช่วยใส่ รวมแล้วนะครับก็40 ชุดนะครับ มากครับ
สามถุง20 บาท แต่ที่ว่าใจเสียนะแต่น้ำมันเราหัวนมมันแล้ว ขอกุศลผลบุญที่ ได้ทำในวันนี้ถวายแด่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ บุญหนุนนำ บุญนี้ถึง เทวดาฟ้าดิน ผู้มีพระคุณดวงวิญญาณทุกดวงจิตที่มารอรับบุญกุศลจาก เราพร้อมกับการอนุโมทนาสาธุจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อคืน <laughs> ตีสาม 3 วันติดกันนะครับก็มี ดวงวิญญาณชาวลับแลนะครับซึ่ง เขาอยู่ที่ภูเหล็กไฟมานานนะครับ ประมาณ30 ปีนะพี่น้อง มารอพาลูกนะ เป็นดวงวิญญาณที่เสียชีวิต เป็นระยะเวลา30 กว่าปีนะครับ แล้วก็มา เดินวนร้องนะฮะ ในช่วงเวลาประมาณตีสองถึงตีสาม 3 วันติดกันเมื่อคืนนะครับ จน ผมต้องลุกมาทำไมปกติเนี่ยเราสวดมนต์ ก็จะมีสัมภเวสีมาเป็นชุดๆในรายการไลฟ์สดอยู่แล้วนะแต่ชุด เนี่ยเข้ามาก็เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่า บุญสัมพันธ์เก่านะฮะ บุญสัมพันธ์เก่าในภพชาติก่อนนะก็เคยเป็นนะ คู่ครองคนรักกันนะครับเขาก็แต่ว่าในชาตินี้ก็คือ เป็นคนที่อยู่ในประเทศไทยเรานั่นแหละ เป็นชาวพิจิตรนะ เขาเสียชีวิต จากการถูกทำร้ายแล้วก็มาขอรับ บุญกุศล แผ่เมตตาให้ไม่ยอมไป <laughs> ก็เลยต้องลุกขึ้นสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์ ตอนตีสาม <laughs> มา3 วัน 3 คืน ก็ได้แต่สังเกตดูหมามันหอนทุกวันแต่ทำไมหมามันหอนแล้วก็มาวนอยู่แต่ตรงเนี้ยจุด3 วันติดกันก็เลยต้อง ลุกมาดู ปัญหา ของการที่สุนัขมันหอนนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็น หญิงสาวสวยคนหนึ่งนะครับ เขาอยู่ที่เมืองลับแล กับคุณตาภูเหล็กไฟ เป็น สองแม่ลูกนะแม่ลูกอ่อนนะครับ เขาเสียชีวิตนะ แต่ว่าเขาอยู่เมืองลับแลจนถึงวาระผลแล้วก็คือเขามาขอรับกุศลผลบุญก่อนที่จะไปสู่สุคติภูมิเพราะว่า <coughs> เขาเสียชีวิตมา30 กว่าปีแล้วนะครับ <coughs> เป็นพี่น้องชาวจังหวัด พิจิตรแต่ว่า ไปเสียชีวิตที่ลำน้ำชีครับลำน้ำชีแล้วก็ ดวงวิญญาณก็ได้ถูก พัดพามาอยู่กับ เมืองลับแลที่ภูเหล็กไฟนะถึงเวลาที่เขาไปสู่สุคติภูมิ ก็เลยมาขอให้สวดอภิธรรมให้และเช้านี้เราก็มาใส่บาตรอุทิศกุศลผลบุญ ด้วยกัน และก็เป็นการอุทิศกุศลผลบุญถวาย แด่เทวดาฟ้าดินดวงวิญญาณทุกดวงนะครับ ที่มาอนุโมทนาสาธุจากเรานะครับ ถ้าว่าไปก็แปลกนะพี่น้อง <laughs> ปกติกลางคืนในช่วงที่ผมทำรายการไลฟ์สด นะก็มีสัมภเวสีที่ หลวงปู่พระมาลัยครับแม่โพธิสัตว์กวนอิมท่านนำพามา แล้วก็มีมาเอง แต่ก็จะมาอยู่รอตอนช่วงไลฟ์สด ก็เราก็ แผ่เมตตาหมู่ให้แผ่เมตตาหมู่ให้ แต่วิญญาณสองแม่ลูกเนี่ยเป็น ความผูกพันเป็นกรรมเป็นเวรพิเศษนะเขาก็ แผ่เมตตาให้แต่ ไม่ยอมไป <laughs> ไม่ยอมไปรอเหมือนว่าอยากจะให้ สวัสดีครับผม รอ เพื่อจะให้เจาะจงสวดนะบท พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ให้เฉพาะ <laughs> สองคนแม่ลูกก็เลยเวียนวนเป็น คืนที่3ตั้งแต่ ตี 2:40เกือบถึงตี 3พี่น้องผมก็เลยหลับๆตื่นๆเลย ก็ กำหนดดูจริงๆก็ปรากฏว่าเป็น ดวงวิญญาณลับแลเนี่ยเขามาขอนะธรรมดาผม เห็นก็คือแผ่เมตตาแล้วก็ไปแล้วจบแล้วไม่ต้อง <laughs> มารอเวียนวนอยู่รอบๆร้านนั้นแต่เมื่อคืนนะแผ่แล้วเขาก็มา <laughs> วนไม่ยอมไปหมาก็หอนอยู่อย่างนั้นน่ะ ตัดปัญหามาเสียงหมามันหอนอะไรนานจังเลย ก็เลยลุกสวดบทอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ให้ตอน เช้ามืด <laughs> เช้ามืดในช่วงตี 3เมื่อกี้เสียง <laughs> มาฟัดกันดังก็เลยหยุดนะฮะ
เสียงหมาเห่าหมาหอนไม่ติด
สำหรับ คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดไลค์กดติดตาม Subscribe เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ